สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันแรกในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ค่ะ ในเทอมนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนในรายวิชานาฏศิลป์กับ Teacher นัทค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้ก็คือ จินตนาการสร้างสรรค์ค่ะ มาชมความหมายกันเลยค่ะ นิทานหมายถึง เรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง และอาจมีการเพิ่มเติมจากเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนค่ะ ประเภทของนิทานนะคะ 1. นิทานปรัมปรา คือนิทานที่มีเนื้อเรื่องที่เพ้อฝันเป็นการสมมุติขึ้น มีเรื่องราวมหัศจรรย์ เหนือธรรมชาติ มีเทวดา นางฟ้า และจบลงด้วยความสุข เช่น พระอภัยมณี ปลาบู่ทอง ปีเตอร์แพน แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ และซินเดอเรลล่า เป็นต้นค่ะ 2 นะคะ นิทานศาสนาค่ะ นิทานศาสนาคือ นิทานที่มุ่งสอนศีลธรรม โดยโครงเรื่องจะยึดพระพุทธศาสนา เช่น นิทานชาดกเรื่องจูลเศรษฐิชาดก และวันนาโรหชาดกค่ะ 3. นิทานวีรบุรุษค่ะ คือนิทานที่มีหลายตอนคล้ายชีวิตจริง และอาจมีจินตนาการเป็นเรื่องเล่าถึงวีรบุรุษ มีการผจญภัยต่างๆ เช่น เฮอร์คิวลิสค่ะ 4. นิทานท้องถิ่นค่ะ นิทานท้องถิ่น คือนิทานที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ อาจมีเค้าโครงความเป็นจริงอยู่บ้าง เช่น ผาแดงนางไอ่ และสาวเครือฟ้า เป็นต้นค่ะ 5. นิทานตลกขบขันค่ะ คือนิทานสั้นๆที่สร้างอารมณ์ขันให้แก่ผู้ฟังและผู้อ่าน โดยแสดงความมีไหวพริบของตัวละคร เช่น หัวล้านนอกคู และศรีธนญชัย เป็นต้นค่ะ 6. นิทานอธิบายเหตุผล นิทานอธิบายเหตุผลคือ นิทานที่เป็นเรื่องเล่าถึงสาเหตุของสิ่งต่างๆ เช่น ทำไมกาถึงมีขนสีดำค่ะ ต่อมา 7. นิทานเรื่องผีค่ะ นิทานเรื่องผี คือนิทานที่เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ ภูตผีปีศาจ มีทั้งผีที่คุ้มครอง ผีแก้แค้น ผีหลอกหลอน เช่น ผีกระสือ ผีปอบ ผีโพง เป็นต้นค่ะ 8. นิทานเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ นิทานเกี่ยวกับสัตว์ คือนิทานที่มีสัตว์ต่างๆ เป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ โดยให้มีความคิดและการกระทำของมนุษย์ เช่น สุนัขกับเงา และลูกหมู3ตัวเป็นต้นค่ะ สำหรับการแสดงท่าทางประกอบเรื่องราวหรือนิทานนะคะ ผู้แสดงจะสมมุติว่าตนเองคือตัวละครในเรื่อง และจะแสดงอารมณ์ความรู้สึก บุคลิกลักษณะต่างๆของตัวละคร ตามบทบาทในเนื้อเรื่องที่ได้รับ ผู้แสดงจะต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์ลักษณะต่างๆ ให้เหมือนกับตัวละคร เพื่อให้ผู้ชมซาบซึ้ง และเข้าใจไปกับเนื้อเรื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของนิทานกันเลยนะคะ ประโยชน์ของนิทาน 1. กระตุ้นความคิดเด็กค่ะ 2. ทำให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ 3. ปลูกจิตสำนึกให้เกิดความสามัคคีค่ะ 4. แก้ไขพฤติกรรมและสร้างเสริมคุณธรรมค่ะ 5. สะท้อนสภาพสังคมค่ะ 6. ให้ข้อคิดและคติสอนใจค่ะ สุดท้ายนะคะ 7. ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินและให้ความรู้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การได้ฟังหรืออ่านนิทานต่างๆ จะทำให้เราได้ข้อคิดจากนิทานนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะนิทานทุกเรื่องจะสอดแทรกคำสอนต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำเรื่องราวเหล่านั้นมาดำเนินเรื่องเป็นละครสั้นๆ เพื่อฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายให้สอดคล้องกับอารมณ์ และความรู้สึกของตัวละครนั้นๆได้ และช่วยฝึกความคิดจินตนาการอีกด้วยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสมมุติตนเองว่า ถ้าได้ไปอยู่ในโลกนิทาน นักเรียนอยากเป็นตัวละครใด เพราะเหตุใดค่ะ ให้นักเรียนอัดเป็นคลิปวิดีโอส่ง teacher นะคะ และอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ